เดวินฮานีคือไฟท์ที่โฮเซ่รามิเรซใฝ่ฝันมาทั้งอาชีพ โดยล่าสุดนั้นลิกมิลิเกียน ผู้จัดการของโฮเซ่รามิเรซอดีตแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวทในวัย สามสิบสอง ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบเก้า ครั้ง ชนะน็อก สิบแปด ครั้ง เขาแพ้ สอง ครั้ง เขาเป็นนักชกชาวอเมริกัน ก็ได้รับข่าวดี ปิดดีลไฟต์ล่าสุดของเขากับทางเดวินฮานีอดีตแชมป์โลก สอง พิกัดรุ่น ในเดือนพฤษภาคมที่สหรัฐอเมริกา โดยศึกนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของรายการที่มีไรอันกาเซียร่วมรายการอีกด้วย ซึ่งข่าวนี้ได้มีการยืนยันมาจากเตอร์กี้อาราซิสนายหน้ากลุ่มทุนชาวซาอุดิอาระเบีย โดยทางมิลิเกียนผู้จัดการของโฮเซ่รามิเรสเขาได้ออกมาเปิดเผยว่า ผมคิดว่านี่คือไฟท์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับโฮเซ่ นี่คือการชกที่เขาใฝ่ฝันมาตลอดทั้งชีวิตการชกของเขา ซึ่งหมายความว่าทั้งโลกจะมุ่งความสนใจไปที่เขา มิลิเกียนกล่าวถึงรามิเรสสำหรับทางโฮเซ่รามิเรสเขาพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกด้วยการแพ้คะแนนเป็นเอกฉันท์ให้กับทางจอร์จเทเลอร์ และหลังจากนั้นเขาก็มีปัญหากับโปรโมชั่นทำให้ความก้าวหน้าของเขาในการคัมแบ็กกลับมาช้าลงไป และในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เขาก็แพ้เป็นครั้งที่สองในอาชีพให้กับทางอาโนบาโบซาจูเนียร์ทำให้ทางโฮเซ่รามิเรสแทบจะหยุดกิจกรรมการชกมวยไปเลย ส่วนเดวินฮานี่เขาเป็นนักชกชาวอเมริกันในวัย ยี่สิบหก ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ สามสิบเอ็ด ครั้งชนะน็อก สิบห้า ครั้ง เขายังไร้พ่าย ฮานี่ถือเป็นคู่ชกที่ดีที่สุดในไฟท์ใหญ่ที่สุดในอาชีพของทางโฮเซ่รามิเรส ซึ่งทางมิลิเกียนผู้จัดการของโฮเซ่รามิเรสเขาได้เปิดเผยว่าเขาไม่ได้หลอกตัวเอง เขารู้ว่าทีมของเดวินฮานี่มองโฮเซ่รามิเรสอย่างไร ทีมฮานี่คิดว่ารามิเรสเป็นเพียงเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายของฮานี่ เป็นคู่ชกที่น่าเชื่อถือที่กำลังจะออกจากเกม และจะเป็นตัวเชื่อมเกมกับทางไรอันกาเซียในไฟต์ต่อไปของทางเดวินฮานี่นั่นเอง